เราเชื่อว่า Keng วาโย ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสี่คือผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งคนที่ได้สร้างสีสัน ความสนุก และความประทับใจใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก เป็นอย่างมาก และหลายคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาได้สร้างความผูกพันและความทรงจำดีๆ ให้กับคนที่รัก คนที่เชียร์ และคนไทยทั้งประเทศ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นเต้นเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นที่เธอเคยบอกกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยให้ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีต้องร้องไห้ แต่จะ ทนใจจะฟัง
เสียใจเหมือนกันครับคือผมว่าใครออกทุกคนคงเสียใจแหละพี่ มันต้องเสียดายอยู่แล้วแหละคือคนออกอะครับมันต้องต้องเรามันก็อยู่มาตั้งห้าหกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจ
คงรู้สึกแปลกๆอะผมว่าแปลกๆอะ อะไรกลับบ้านแล้ว <laughs> พอพอพออยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพอออกมาแล้วปุ๊บมันก็เหมือนกับ เออก็ก็ ก็ดีเหมือนกันที่แบบได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็ รู้สึกว่าเออ ก็เสียดายอะไรเงี้ยครับ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน
ตอนนี้ผมกลับกลัวที่จะเจอพ่อแม่ผมนะ กลัวจะต้องรับรู้ถึงความรู้สึกที่ ที่มันแย่ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ทำให้เขาเสียชื่ออะ คือแทนที่จะมาทำให้เขาพราวอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็น ละอายใจอะไรอย่างเงี้ยสงสารพ่อแม่ตัวเอง
เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Keng วาโย